สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องพาราโบลาแล้วนะพาราโบลา พาราโบลา ตอนที่นักเรียนเรียนตอนม.3 เนี่ยพาราโบลามันจะมีแค่หงายกับคว่ำ แต่พอเรียนในม.4 เนี่ยพาราโบลาจะมีแบบที่อ้าขวานะครับ แล้วก็อ้าซ้ายด้วย โอเค ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าพาราโบลาคืออะไรครับ พาราโบลาก็คือเซตของจุดนะ คือตัวอย่างเป็นเซตของจุด เซตของจุดก็เนี่ยพวกจุดสีชมพูพวกนี้นะครับ ที่บนเส้นน้ำเงินเนี่ยเป็น มันจุดมาต่อกันแบบมากมายไปเรื่อยๆเลยนะขึ้นไปเรื่อยๆด้วยโอเคขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งเซตของจุดทั้งหมดพวกนี้นะครับ มันจะห่างจากจุดคงที่จุดหนึ่ง ซึ่งเราเรียกว่าจุดโฟกัส แล้วก็ห่างจาก เส้นคงที่เส้นหนึ่ง เราเรียกว่าไดเรกตริกนะครับ เป็นระยะทางเท่ากันอาทิเช่น จุดเขียวนี้ห่างจากจุดโฟกัส เท่ากับจุดเขียวนี้ห่างจากเส้นไดเรกตริก ต้องห่างเท่ากัน ถ้าเราลองยกตัวอย่างจุดสีส้มนี้ ต้องห่างจากจุดโฟกัส เท่ากับห่างจากเส้นไดเรกตริกแบบนี้ครับ ต้องเท่ากัน มันต้องเท่ากันทุกจุด เป็นล้านๆจุดในนี้ จะต้องมีลักษณะแบบนี้ทั้งหมดถึงจะเรียกว่าพาราโบลาโอเคไหมครับ <coughs> เพราะฉะนั้น เราสามารถเขียนนิยามหรือความหมายของพาราโบลาได้แบบคร่าวๆดังนี้ครับ พาราโบลาคือ เซตของจุด เซตของจุด ที่มีระยะห่าง จาก จุด คงที่ เท่ากับ ระยะห่าง กับเส้น คงที่ โอเคเนาะคือมันที่ครูอธิบายนะครับ ซึ่งจุดคงที่จุดนั้นเราก็จะหมายถึงโฟกัสนะครับ แล้วก็เส้นคงที่เส้นนั้นเราหมายถึงเส้นไดเรกตริก <coughs> ทีนี้ เราก็ ยกตัวอย่างครับ ยกตัวอย่าง สมมุติว่า ยกตัวอย่างการใช้งาน จานดาวเทียมครับ ยกตัวอย่างการใช้งานคือจานดาวเทียม อย่างเช่นเรามีจานดาวเทียมฟื้บแบบนี้นะครับ แล้วตรงกระเปาะรับสัญญาณเนี่ย ตรงที่เป็นกระเปาะรับสัญญาณเนี่ยมันเป็นจุดโฟกัสนะครับ พอคลื่นนะครับ มันเข้ามาฟึบมันก็จะเด้งกลับมาหาที่จุดโฟกัสเสมอเลยนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้เสมอ เพราะฉะนั้นเขาเลย อาศัยความรู้เรื่องพาราโบลาเนี่ยไปใช้ในการสร้างจานดาวเทียม โอเคไหม ต่อไป สมมุติว่าเราไปทำโต๊ะสนุกเกอร์นะครับ ทำโต๊ะสนุกเกอร์ โดยทำให้โต๊ะสนุกเกอร์นั้นมันเป็นโค้งพาราโบลาฟืบนะครับ ก็เจาะรูตรงจุดโฟกัสนะครับ พอเรา แทงลูกสนุกเกอร์เข้าหา ด้านของมันก็จะ ลงเสมอเลย โอเคไหม ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไป ลักษณะ ของสมการก็จะมีอยู่2แบบดังนี้มาดูครับ เราก็จะมีโต๊ะเราก็จะมีสมการครับ สมการ แบบหงายคว่ำนะครับ หงายคว่ำ ถ้ามันจะหงายก็คือ c cat เนี่ยจะต้องเป็นบวก แสดงว่า c cat เนี่ย จะต้องมากกว่า0นะครับ ถ้ามันจะเป็นคว่ำก็แสดงว่า c cat เนี่ยน้อยกว่า0นะแล้วก็ส่วนที่เป็นสมการ อ้าขวา กับอ้าซ้ายครับ การที่มันจะอ้าขวาก็หมายความว่า c cat มากกว่า0การที่มันจะอ้าซ้ายก็คือ c cat น้อยกว่า0โอเคเนาะทีนี้ลักษณะกราฟยังไงครับ ลักษณะสมการก็จะกลายเป็น y ลบ k เท่ากับ 4c x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองครับ อันนี้ก็เป็น x ลบ h เท่ากับ โอ้ยเขียนผิดขออภัยครับ เขียนผิด x ลบ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ 4c 4c y ลบ k นะครับ ถ้าเป็น r ขวา r ซ้ายก็เป็น y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ 4c x ลบ h ทีนี้วิธีจำนะ วิธีจำว่า เอ๊ะ อะไรที่มัน r ขวา r ซ้ายแล้วยกกำลังสองจะเป็นไงครับ อย่างนี้เราดูลักษณะกราฟนะ การที่เป็นกราฟหงายหรือกราฟคว่ำเนี่ย มันล้อมแกนอะไรอยู่ครับ มันล้อมแกน y ใช่ไหม การที่มันจะล้อมแกน y แสดงว่าใครมีสองแขน x ต้องมีสองแขนไปล้อมแกน y x ต้องมีสองแขนไปล้อมแกน y โอเค ส่วนถ้าเป็น r ขวา r ซ้ายนะครับ ถ้าเป็น r ขวา r ซ้ายเนี่ย นี่คือวิธีจำนะ r ขวา r ซ้ายเนี่ยคือมันล้อมแกน x การที่มันจะล้อมแกน x ได้ใครมีสองแขนครับ y y ต้องมีสองแขนแล้วก็ไปล้อมแกน x เนี่ย นี่คือวิธีจำว่า ระหว่าง x กับ y ใครยกกำลังสองโอเคเนาะโอเค ทีนี้เราก็จะมาดูองค์ประกอบของพาราโบลาครับ องค์ประกอบ องค์ประกอบก็สมเป็นว่าพาราโบลาหงายเนาะพาราโบลาหงาย ก็จะมีจุดยอดนะครับ จุดยอดอยู่ตรงนี้ vertex อยู่ที่จุด HK แล้วก็มีจุดโฟกัสอยู่ในจานดาวเทียมนะครับ แล้วก็ระยะห่างจากโฟกัสถึงจุดยอดนะครับ คือ C cat โอเคไหม พอได้ตรงนี้เสร็จ แล้วก็มีเส้น directrix ครับ เส้น directrix ก็อยู่ข้างล่างแบบนี้ ซึ่งระยะห่างจากจุดยอดจนถึง ระยะห่างจากจุดยอดจนถึงเส้น directrix ก็ต้องยาวเป็น C cat ช่องเหมือนกัน โอเคไหมครับ แล้วพาราโบลาเนี่ย มันจะมีเส้น latus rectum ครับ คือเส้นที่ลากผ่านจุดโฟกัสและตั้งฉากกับแกนสมมาตรนะครับ อันนี้เรียกว่า latus rectum ยาวเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ 4C ครับ แล้วก็จะมีแกนสมมาตรนะก็เนี่ยสีเทาๆนี่เรียกว่าแกนสมมาตร แกนสมมาตร เขียวๆเรียกว่า directrix นะครับเอ้ยสีเขียวเรียกว่า directrix โอเค ต่อไป ถ้ามันอ้าขวาครับ ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเดี๋ยวครูจะวาดคร่าวๆนะครับ ถ้ามันอ้าขวา ทุกอย่างมันก็จะเหมือนเดิม จุดโฟกัสก็อยู่ในนี้ เส้น directrix ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เส้น directrix ก็จะอยู่ตรงนี้ ชึบ แล้วก็ระยะตรงนี้ จุดยอดเนาะก็ต้องเป็น c cat นะ c cat c cat เหมือนกัน โอเค latus rectum ก็มีเหมือนกัน แกนสมมาตรก็มีเหมือนกัน โอเค ทีนี้เราจะมาดูตัวอย่างครับ ครูจะให้สมการเส้นตรงมาเอ้ย สมการพาราโบลามานะครับ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยบอกองค์ประกอบต่างๆ พร้อมกับวาดกราฟออกมาครับ ว่าจะเป็นยังไง เรามาดูเลย มันก็จะกลายเป็นตัวอย่าง y ลบ3ทั้งหมดกำลังสองนะครับ y ลบ3ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ4คูณ ลบ3 x บวก2โอเค ทีนี้เราเห็นแล้วครับว่าใครมี2แขน y มี2แขนล้อมแกน x การที่มันล้อมแกน x หมายความว่า ไม่อ้าขวาก็อ้าซ้าย แต่ตอนนี้ c มันเป็นลบนะครับ พอ c เป็นลบก็อ้าซ้ายครับ แล้วก็บอกเลย ข้อที่1 c เท่ากับลบ3ข้อที่2อ้าซ้าย ข้อที่3จุดยอดคือ x เป็นลบ2 y เป็น3จุดยอดคือ x เป็นลบ2 y เป็น3ต้องกลับเครื่องหมายนะครับโอเค ต่อไป เราก็วาดกราฟมาคร่าวๆครับวาดกราฟชึบ ชึบนะ x เป็นลบ2ลบ1ลบ2 y เป็น3 1 2 3ตรงนี้คือจุดยอดอ้าซ้ายก็ฟืบแบบนี้ครับ ทีนี้โฟกัส เข้าไปในจานดาวเทียม3ช่องเข้าไปในจานดาวเทียม3ช่องก็จะกลายเป็น1 2 3แสดงว่าโฟกัสอยู่ตรงนี้ครับโฟกัส x เป็น จุดโฟกัส1 2 3 4 5 x เป็นลบ5 y เป็น3ข้อที่3ในข้อที่4จุดโฟกัสคือ x เป็นลบ5 y เป็น3ต่อไป เส้นไดเรกทริก ก็ต้อง ออกมาข้างล่างจานดาวเทียม3ช่อง1 2 3อยู่บนแกนพอดี เส้นสีเขียวคือเส้นไดเรกตริกครับ อุ๊ย นับผิด ต้องเป็น1 2 3ต้องกระเถิบมาอีก1ช่องครับ นับจากจุดยอดไป3ช่องนะ1 2 3ไดเรกตริกอยู่ตรงนี้ครับ ไดเรกตริกก็คือเส้น x เท่ากับ1เนาะอาจจะย้ายข้างได้เป็น x ลบ1เท่ากับ0เราก็จะได้ว่า อันที่5 ไดเรกตริก คือ x เท่ากับ1ครับ หรือ x ลบ1เท่ากับ0เนาะ ต่อไป ข้อที่6ข้อที่6แกนสมมาตร แกนสมมาตรคือเส้นสีส้มนี้ คือเส้น y เท่ากับ3หรือ y ลบ3เท่ากับ0ครับ ต่อไปข้อที่7 ลาตัส เรกตัม ยาว เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ 4c นะครับเป็น0กลายเป็น4คูณลบ3กลายเป็น12ครับ กลายเป็น12โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดครับ แบบฝึกหัด แบบฝึกหัด ข้อที่1เมื่อกี้ก็ให้ครบทั้ง4แบบนะครับ อันนี้แบบที่1คืออ้าซ้ายไปละแบบข้อ1อ้าขวาละกันนะครับ ก็จะกลายเป็น สมการอ้าขวาล้อมแกน x แสดงว่า y ต้องมี2แขน y ต้องยกกำลังสองครับ y บวก1ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับ4คูณ2 x ลบ2ครับ อันนี้ลักษณะกราฟเนี่ย อ้าขวา y มี2แขนล้อมแกน x การที่ล้อมแกน x อาจจะเป็นอ้าขวาอ้าซ้ายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวครูวาดกราฟคร่าวๆนะอ้าขวา จุดโฟกัสต้องอยู่ในฝั่งขวามือของจุดยอดนะครับ จุดยอดก็คือ x เป็นอะไร x เป็น2นะจุดนี้จุดนี้จุดนี้ x เป็น2 y เป็นลบ1นะครับ ไปวาดกราฟมา เส้นไดเรกติกก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือแบบนี้นะครับ ไปวาดมา แล้วเขียนองค์ประกอบมาเหมือนข้อ1เลยนะครับ ต่อไปข้อ2 x ลบ3ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับ4คูณ3 y บวก2อันนี้ c cat มันเป็น3ต้องหงายนะครับ x มี2แขน x มี2แขนล้อมแกน y การที่จะล้อมแกน y ไม่หงายก็คว่ำแต่ c cat เป็นบวกก็เลยหงายเนาะเพราะฉะนั้นกราฟก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นกราฟหงาย ชึมๆจุดยอดจุดยอดจุดยอดคือ x เป็น3 y เป็นลบ2ครับ x เป็น3 y เป็นลบ2โฟกัสขึ้นไป c ช่องอยู่ในนี้ครับโฟกัสอยู่ในจานดาวเทียมนะครับ แล้วก็เส้นไดเรกติกก็ต้องอยู่ข้างล่างนะครับลงมา 4 ช่องนะ ลงมา 4 ช่อง ต่อไปข้อ3ข้อ3ก็จะกลายเป็น x บวก2ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับ4คูณลบ2 y ลบ1แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกราฟคว่ำนะครับก็ไม่มีอะไร3ข้อ โอเค ทำมาให้เรียบร้อย